รหัส FB FB รหัส FB นะคะ FB ตามด้วยรหัสสีที่ต้องการได้เลยสำหรับรุ่นนี้ค่ะฐานกระเป๋าค่ะอยู่ที่ 9 นิ้วนะคะเป็นงาน 9 นิ้วความสูงค่ะอยู่ที่ 7 นิ้วค่ะแล้วก็ความหนานะคะอยู่ที่ 3 นิ้วครึ่งค่ะเป็นงานหูหิ้วในตัวนะคะด้านหน้าจะเป็นงานลูกบิดค่ะแล้วก็โลอะไรของเขาไม่ใช่โลโก้อะไรของเขาค่ะจะเป็นสีทองปัดด้านหลังมีซิปนะคะแล้วก็ฐานกระเป๋าค่ะจะปักหมุดให้4ตัวสำหรับใบนี้ 1,950 บาทค่ะ 1950 เปิดไปด้านในตัวนี้คือเป็นงานทรงที่แบบ คลาสสิกอมตะตลอดกาลแล้วก็ ถือเมื่อไหร่ก็ดูแพงช่องใช้งานภายในค่ะคุณพี่ตัวนี้ด้านบนเป็นงานซิปปิดให้1ช่องเนาะตามด้วยด้านในค่ะมี pocket ใหญ่ซิปพนังกลางแล้วก็ซิปพนังด้านหลังค่ะผ้าซับในของเขาจะเป็นงานผ้า canvas ค่ะสีน้ำตาลครีมครีมทองนะคะเป็นงานสีครีมทองกระเป๋าสตางค์ค่ะสามารถใส่ได้จนถึงไซส์7 นิ้วครึ่งค่ะ7 นิ้วครึ่งใส่ได้นะคะคุณพี่ตัวนี้7 นิ้วครึ่งใส่ได้เลยสบายๆนะคะแล้วก็ความจุของเขาเนี่ยเรียกว่ากระทัดรัดแต่ใส่ของได้เยอะนะ 1,950 บาทสำหรับรุ่นนี้มีสายให้ถึง2เส้นค่ะสายเส้นที่1ก็คืองานสายสปอร์ตที่กัญญาเชียร์ว่าทุกท่าน อยากให้ทุกท่านมีเก็บไว้คนละ1เส้นก็มีสายสปอร์ตตัวนี้ให้ด้วยนะคะคุณพี่สายสปอร์ตตัวนี้เลิศมากนะคุณพี่ท่านใดที่เคยได้เก็บไปแล้วนะคุณพี่ ดีงามมากสายเส้นนี้เอาไปถอดใช้คู่กับใบอื่นๆได้เลยนะ ด้วยลายของผ้าทอของเขานะคะทอสวยแล้วก็มันเป็นสีแบบกลางๆนวลๆแบบนี้คุณพี่ ลายของสายสปอร์ตสวยมากด้านหน้าด้านหลังทอละเอียดทั้งสองหน้ากันจะให้ดูนะเนี่ยด้านหน้าด้านหลังทอลายละเอียดสวยทั้งหมดปลายสายค่ะ
ประมาณ 36นะ ครับผม
เกี่ยวด้วยตะขอนะคะลักษณะการใช้งานคุณพี่ นี่ห่วงเกี่ยวจะอยู่ที่ด้านข้างนะคะใบนี้คือหิ้วเดี่ยวๆก็สวยหิ้วเดี่ยวๆคือหรูแล้วก็ใครที่อยากจะสะพายนะคะแต่ว่าอยากสะพายให้ดูหรูหรานะคุณพี่เอาไปสะพายข้างค่ะสะพายเข้าไหล่สะพายเข้าไหล่นะมันก็จะแบบดูแบบหรูหราเป็นกระเป๋าทำงานได้ สายมี2เส้นเส้นที่1สายสปอร์ตเส้นที่2คืองานสายหนังคุณพี่ปรับระดับด้วยหัวเข็มขัดค่ะรหัส FB นะคะมี4สีพร้อมส่งค่ะใบที่กัญญา present คือ FB05 นะคะ FB05 1950 งานหนังโฟสเตอร์ค่ะคุณพี่ FB05 สีม่วงสีที่2ค่ะ FB01 นะคะ FB01 ค่ะตามด้วย FB03 นะคะใบนี้ FB03 สีน้ำตาลและสีสุดท้ายค่ะคุณพี่คือ FB13 นะคะ FB13 เนาะสีเหลืองเนาะนะคะสีมัสตาร์ดสีมัสตาร์ด